4 ข้อแนะนำผิดผิดเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาโรคกระเพาะนะคะ ยามปกตินะคะ ในกระเพาะของเราเนี่ยจะมีน้ำกรดหรือว่าการหลั่งกรดออกมา ค่า pH จะอยู่ที่ประมาณ 1-3 หรือ 2 ประมาณนี้นะคะ แล้วเวลาที่ร่างกายกินอาหารที่มีกรดเยอะๆๆๆร่างกายจะมีการเปลี่ยนกรดเขาเรียกสะเทินให้กลายเป็นเบส อันนี้คือความสมดุลปกติ แต่ถ้าร่างกายไม่ปกติกระบวนการนี้จะทำไม่ได้ค่ะ คนที่เป็นโรคกระเพาะก็คือเกิดจากความไม่ปกติตรงนี้นะคะ อันดับแรกที่เชื่อว่าโรคกระเพาะเนี่ยเกิดจากการกินข้าวไม่ตรงเวลา อันนี้เป็นความเชื่อนะคะ ถ้าเรากินข้าวตรงเวลา แต่เรายังกินข้าวที่ไม่เหมาะสม กินอาหารที่ไม่เหมาะสมเนาะ มันก็จะไม่หายโรคกระเพาะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะกินข้าวให้ตรงเวลา ข้าวหรืออาหารนั้นมันต้องตรงกับร่างกาย ตรงกับเซลล์ที่จะช่วยซ่อมเซลล์ด้วยค่ะนะคะอันที่สอง การไม่กินอาหารมื้อเช้าทำให้เป็นโรคกระเพาะ อันนี้ก็ไม่เสมอไปนะคะ การไม่กินอาหารมื้อเช้าเนี่ย บางคนก็ไม่กินนะ บางคนก็กิน ซึ่งบางคนกินมื้อเช้าทุกมื้อเป็นโรคกระเพาะก็มีนะคะ ซึ่งการไม่กินมื้อเช้าเนี่ยไม่ได้ทำให้เป็นโรคกระเพาะ เนื่องจากเวลาตอนเช้าเนี่ยร่างกายของเรามีน้ำกรดเขาเรียกว่าย่อยในกระเพาะของเรานะทุกคน ในกระเพาะของมนุษย์เราเนี่ยทำหน้าที่ในการย่อย รวมถึงทำหน้าที่ในการเปลี่ยนกรดให้เป็นด่างด้วย ร่างกายมีกระบวนการนี้ทั้งหมด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยเสียสมดุลเนาะ เสียสมดุลของร่างกาย เนื่องจากมันเกิดการติดเชื้อ ซึ่งร่างกายเนี่ยจะทำงานสมดุลได้ร่างกายจะต้องมีเขาเรียกว่าตัวระบบภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ แต่ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันที่ไม่ดี เราเกิดการติดเชื้อ ซึ่งโรคกระเพาะเนี่ยมันเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ แบคทีเรียชนิดที่เรียกว่า H. pylori อันเนี้ยแบคทีเรียมันมาจากอะไร มันมาจากการเสียสมดุลนะ สรุปก็คือถ้าสมมติว่าวันนี้เราไม่กินข้าวเช้า แล้วร่างกายหลั่งกรดในกระเพาะออกมาเนาะ แต่โดยความเป็นจริงของร่างกายเนี่ย ในกระเพาะเนี่ยจะหลั่งน้ำย่อยออกมา ซึ่งน้ำย่อยเนี่ยจะมีค่า pH ที่ 2 และทีเนี้ยในกระเพาะของเราเนี่ยเขาก็จะอยู่กับน้ำย่อยที่มีค่า pH ที่ 2 ซึ่งแม้ไม่กินข้าว ค่า pH ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ แต่พอกินข้าวเข้าไป กระบวนการของร่างกายเนี่ยจริงๆแล้วค่า pH มันจะอยู่ระหว่าง 1-3 นะคะ บางสิ่งจะต้องใช้กรดร่างกายก็หลั่งกรดเรียกกรดเกลือขึ้นมาเนาะ แต่บางแบบเมื่อย่อยเสร็จแล้วมันเกิดกรดมากเกินไปร่างกายก็มีการปรับให้มันมาเป็นด่าง เพื่ออะไรเพื่อจะปกป้องเซลล์เยื่อเมือกเซลล์เนื้อเยื่อกับกระเพาะของเราเยื่อบุผนังกระเพาะของเราเพื่อไม่ให้แสบไม่ให้บาดเจ็บไม่ให้ระคายเคืองอันนี้คือกลไกปกติของร่างกายเราแต่ที่ เขาเกิดการรวนนะคะมันมาจากการเสียสมดุลของร่างกายนะคะ จริงๆแล้วการกินเนื้อสัตว์เยอะเนี่ยไม่ใช่สาเหตุตรงๆของโรคกระเพาะนะคะไม่ได้เป็นสาเหตุโดยตรงแต่อาจจะมีผลก็คือสำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะแล้วมีปัญหาเสียสมดุลแล้วระบบย่อยระบบดูดซึมไม่ดีแล้วก็จะทำให้ท้องอืดง่าย เพราะว่าเนื้อสัตว์เนี่ยมันก็จะย่อยยากหรือว่ามันกินแล้วมันจะมีมวลมีน้ำหนักถ้าเทียบกับเราไปกินผักเนาะผักต้มเนี้ยกับเนื้อสัตว์ แต่จริงๆไม่ใช่สาเหตุของการเป็นโรคกระเพาะนะคะ การกินเนื้อสัตว์เยอะก็จึงไม่ใช่สาเหตุของโรคกระเพาะแต่คนที่เป็นกระเพาะแล้วถ้าเป็นคนกินเนื้อสัตว์ ก็ต้องกินเนื้อสัตว์ที่ไม่ผ่านกระบวนการทอดหรือใส่น้ำตาลหรือใส่อะไรเข้าไปที่เป็นการแปรรูปเอาไปชุบแป้งทอดอะไรแบบนี้นะคะ ข้อสุดท้าย ความเชื่อที่บอกว่าเวลาที่เรากินยาเราต้องกินไปให้จนหมดยกตัวอย่างบางคนเป็นโรคกระเพาะไปหาหมอต้องกินยาที่เป็นปฏิชีวนะต้องกินให้ครบให้จบไม่งั้นคุณจะเป็นโรคกระเพาะเป็นสาเหตุต้นเหตุไม่ใช่นะคะ การกินยาฆ่าเชื้อเนี่ยไม่ต้องกินจนครบจนหมดก็ได้ทุกคน อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะใช้วิจารณญาณนะซึ่งอย่าทำตามนี้หรือทำตามนี้ก็ได้เพราะนี้เป็นคนที่ ไม่กินยาอยู่แล้วหรือว่าถ้าเน็ตจำเป็นจะต้องใช้ยาก็จะไม่ใช้ไปจนครบจนหมดนะคะใช้เท่าที่จำเป็นนะคะ ทีเนี้ยพอมันไม่ใช่สาเหตุทั้ง4ข้อนี้แล้วมันมาจากอะไรเอาจริงโรคกระเพาะมาจากร่างกายเสียสมดุลทำให้เกิดการติดเชื้อแบคทีเรียได้พอเชื้อแบคทีเรียมันก่อวอร์ดอยู่ในเนี้ย มันก็จึงทำให้กระบวนการของร่างกายมันเหมือนมีการรบกวนนะคะแทนที่จะมีการปรับจากกรดให้เป็นด่างเวลาที่อาหารเข้ามาแล้วเพื่อที่จะกระบวนการนี้ในกระเพาะก็มีนะคะปรับกรดให้เป็นด่างเพื่ออะไรเพื่อปกป้องเซลล์ผนังกระเพาะของเขาไม่ให้เกิดการเป็นแผลเป็นถลอกเนาะ แต่กระบวนการนี้มันเสียหายมาจาก พฤติกรรมการกิน ตั้งนานแล้วอะค่ะมันก็ทำให้เกิดปัญหาเนาะโดยสรุปโรคกระเพาะเกิดจากการเสียสมดุลวิธีการจัดการโรคกระเพาะต้องทำยังไงเดี๋ยวในคลิปหน้านี้มาเล่าให้ฟังเพราะเดี๋ยวมันจะยาวไปนะคะ EP หน้านะมาดูว่าเอ้ยเราจะรักษากระเพาะแบบชนิดที่ว่าเลิกเป็นโรคกระเพาะไปเลยตลอดชีวิตโดยไม่ใช้ยาด้วยนะคะเราจะทำยังไงติดตามได้ในคลิปหน้านะทุกคนคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะ